Jookkui Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Jookkui Mini 4 Wheel นะครับ วันนี้นะฮะ Mini 4WD News 4 นะครับ อัปเดตข่าววันที่ 21 เดือน 5 2020 นะครับ character ในรูปนี้ก็คือเนโรสเตลล่าบอยซอยนะครับ เขาคือตัวร้ายหนึ่งตัวในเรื่อง Let's and Go Max นั่นเองนะครับ เขาเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับผม แล้วเรามาพูดทำไม มันเป็นเพราะว่าใช่แล้วครับ มีการ reproduct เกิดขึ้นนะครับ จากข้อมูลของคลิปทามิยาบล็อกนะครับ ข้อมูลบอกว่านี่จะมี 18096 Dual Rid Junior VZ นะครับ เป็นคันใหม่ Roborace นี่รีวิวไปแล้วออกมาแล้วนะครับ 95130 Neo VQS นะครับ เป็นตัว Japan Cup 2020 Body เป็น Polycarbonate 95564 Geo Glider Black 95565 Hexagonite Black 95585 Spin Viper และ 95586 Dioma Nero นะครับ ซึ่งใช่เลยนะครับ 2 คันนี้เนี่ย เป็นตัวโมเดลนะครับ Mechanical Series นะครับ เป็นตัวโมเดล แล้วก็มีอะไรอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Jookkui Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ นะครับ เริ่มจาก 18696 นะครับ Dual Rid Junior นะครับ VZ ก็คือตัวใหม่นั่นเองนะครับ ตระกูล 180 นะครับ คือเป็นตัวถัดมาจาก Neo VQS นั่นเองนะครับ Dual Rid นะครับ ให้ยาง Super Hard มาด้วยนะครับ ดูจากรูปนะครับ สวยงามโครง VZ นั่นเองนะครับต่อมาอันนี้นะครับ 18656 Robo Race Debot 2.0 โครงเป็น MA อันนี้เราเคยรีวิวแกะกล่องกันไปแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ อาจจะมีขวาบนกระเด้งขึ้นมาลองกดย้อนไปดูได้นะครับ อันถัดมาตัวนี้นะครับ 95130 Neo VQS เป็นโครง VZ ใช่เลยครับ เป็นตัวเดิม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Japan Cup 2020 นะครับ Body จะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ เข้าใจว่าเป็นโพลีคาร์บอเนตครั้งแรกของ Neo VQS นะครับ แล้วก็โครงจะเป็น VZ สีเนี่ยเหลืองๆเขียวๆนะครับ สวยมากเลย ต่อมา 95464 นะครับ Geo Glider Black Special นะครับ ตัวนี้เป็นโครง FMA นะครับ โครงจะเป็นสีขาว ตัวประกบเป็นสีม่วงอ่อนๆนะฮะ แล้ว body จะเป็นสีดำ เข้าใจว่าเป็นดำ smoke ใสด้วยนะครับ ดูแล้วโอ้โหนะฮะ ปีกเขาเหมือนแบบ เครื่องบินรบเหมือนยานรบอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วให้ยางล้อโตโดนัทนะฮะ สีแดงมาด้วยนะครับ อย่างงามอย่างงามขอบอก ตัวนี้นะครับ 95565 Hexagonite นะครับ Black Special โครง MA สีส้ม ล้อก็ส้มนะครับ ก็เขาจะออกแบบมาเป็นแบบว่าหกเหลี่ยมนะครับ Hexagon แปลว่าหกเหลี่ยม ก็ทรงเขาจะคล้ายๆกับ รถกระบะนะ ผมไปนึกถึงไอ้เนี่ย รถในเกม Halo นะครับ ที่บอกว่าเป็นเกมยิงๆอ่ะใน Xbox อะไรอย่างนี้นะครับ ทรงนั้นเลยชอบนะ ดูแบบ กระบะดุดันดีนะครับ ต่อมา 95585 นะครับ Spin Viper ลองสังเกตดูนะครับว่า ใช่ มันเป็นตัว Mechanical นะครับ มันเป็นโมเดลนะครับ มันวิ่งไม่ได้ มันมีหลายตัว มันมีตัว VS ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เป็นตัวโมเดล Reproduct นะครับ 95585 Spin Viper นั่นเอง นี่คือพระเอกของคลิปนี้นะครับ 95586 Diomas Nero นะครับ เป็นตัวโมเดลนะฮะ Mechanical Series วิ่งไม่ได้ แต่ตั้งโชว์ได้ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับ ตอนนั้นค่อนข้างหายากนะครับ ตัวโมเดลเนี่ย ส่วนมากจะแพงทุกตัวเลยนะฮะ ตัวนี้ reproduct แล้ว เราก็ต้องรีบจัดกันนะครับ <laughs> ที่บอกว่าเป็นพระเอกของคลิปนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นตัวร้ายนะฮะ ในเรื่องการ์ตูน Let's and Go Max นั่นเอง ต่อมานะฮะ 95128 Hyper Dash 3 Motor นะฮะ รุ่นพิเศษ Japan Cup 2020 นะครับ ก็หลายๆคนที่สมัยก่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับมอเตอร์ดำแดงดำแดงเนี่ยครับ ก็คือตัวนี้แหละ แต่เข้าใจว่าสีดำเขาอาจจะแบบ สิ้นเปลืองหรือการผลิตใช้งบเยอะนะครับ เขาก็เลยเนี่ยเป็นสีปลอกสีเงินธรรมดาอย่างนี้ไปเลยนะครับ ต่อมาตัวนี้ 95129 Hyper Dash Motor Pro นะครับ ตัวพิเศษ Japan Cup 2020 ก็ออกเหมือนกันนะ ออกกันมาคู่กันทุกปีนะครับ ตัว Hyper Dash Pro ตัวนี้มีคำว่า Pro เนี่ยก็คือจะเป็นมอเตอร์ 2 แกนนะครับ มี 2 ข้าง ก็คือจะใช้สำหรับรุ่น Mini 4WD Drive Pro ก็คือโครง MA กับ MS นะครับสำหรับคนที่มาเล่นใหม่อาจจะยังไม่ทราบ ก็เป็นรุ่นที่ไม่ต้องใช้เพลาขับนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ 95131 HG Carbon Multi Roller Setting Stay 1.5 มิล Japan Cup 2020 นะครับ ก็คือเป็นกันชนหน้านั่นเองพูดง่ายๆนะครับ HG เนี่ยย่อมาจาก High Grade นะครับ เป็นตัวคาร์บอนด้วยนะครับ ทรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Multi นะครับ เป็นกันชนหน้า Multi นั่นเอง แล้วก็ความหนา 1.5 มิล สกรีนลาย Japan Cup 2020 นะครับ เป็นตัว Limited ประจำปีนี้ ต่อมา 95132 ชื่อคล้ายๆกัน HG Carbon Rear นะครับ มีคำว่า Rear ขึ้นมาด้วย คือแปลว่าหลังนะครับ Multi Roller Setting Stay 1.5 มิล Japan Cup 2020 นะครับ ทรงนี้เขาเรียกว่า Multi หลังนะครับ เขาเรียกกันว่า Multi หลังนะครับ สกรีนลาย Japan Cup 2020 นะครับ ความหนา 1.5 มิล ทั้งตัวเมื่อกี้ตัวนี้และตัวถัดไปนะครับ จะเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอนจริงๆ 95133 นะครับ HG Carbon Rear Brake Stay 1.5 มิล Japan Cup 2020 นะครับ เขาจะทำจาก คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ คาร์บอนไฟเบอร์ แล้วเอามาอัดเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทำเบรกหลังนะครับ เป็นตัวที่เขาออกแบบขึ้นมาใหม่ คนที่เล่นเก่าอาจจะไม่เคยเห็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ทั้ง 3 แบบก็มาพร้อมน็อตพร้อมตัว washer นะครับ ตัวแหวนรองครบเซตตามที่เห็นในรูป ต่อมา 95563 HG Lightweight 17 มิล Aluminum Ball Race Roller วงเล็บ Ringless นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น roller 17 มิล ที่เขาเจาะรูไว้แล้วนะครับ เจาะรูเอาไว้ให้แล้ว แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ แล้วคำว่า ringless เนี่ยคือจะไม่มีขอบยางข้างนอกนะครับ จะไม่มีขอบยางข้างนอก เขาเลยใช้คำว่า ringless อันนี้หลายคนคงจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับทามิย่าขายฟองน้ำด้วยเหรอ <laughs> ตัวนี้นะครับ รหัส 95566 Brake Sponge Set นะครับ 1 มิลลิเมตรสีแดง ก็คือเป็นตัวเบรกนั่นแหละครับ เอาฟองน้ำเนี่ย มาติดไว้ที่เบรกชิ้นเมื่อกี้ 95133 เนี่ย มันสามารถจะทำให้รถชะลอนะฮะ เวลาขึ้นแบงค์ขึ้นจัมป์อะไรอย่างนี้ได้นะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักกับเบรกนะครับ ลองดู ตัวนี้ 15526 Basic Tune Up Part Set for VZ Chassis นะครับ ก็ออกมาให้ครบๆไปอย่างนั้นแหละนะครับ ก็โครงเนี่ย ไอตัว FRP เนี่ย มันก็คล้ายๆของตัว AR MS อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาจัดเซตอะแบบเป็นตัวเอาไว้แต่งสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็แล้วแต่นะฮะถ้าอยากได้ก็ซื้อ แต่ผมเดาว่าน่าจะมีตัว starter ของ VZ อาจจะมีตามมานะ เหมือนพวก AR อะไรเงี้ย ตัวนี้ไม่มีในทามิยาบล็อกนะครับ ตัวนี้เจอมานะครับ Match Flame Black Special นะครับ body เนี่ยเป็นสีดำ smoke ใสนะครับ แล้วก็สีสวยงามล้อสีทองด้วยนะครับ โครง FMA สวยมาก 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 เดี๋ยวจะต้องจัดนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ต่อมานะครับ เป็นข้อมูลจากทามิยาบล็อกนะครับ ทามิยา Mini 4WD Avante X นะครับ เป็นโครง MS ของ Inomoto Special นะครับ ตัวนี้เห็นบอกว่าจะขาย 1,870 เยนยังไม่รวม VAT นะครับ ตัวนี้หน้ากล่องพิเศษก็คือมีคำว่า Inomoto ติดอยู่นะครับ Inomoto คือร้านนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ เขามีสำนักแต่งด้วย เขามีเป็นแบบขายเครื่องมืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ผมก็เคยไปเจอคุณลุงนะครับ Uncle Inomoto แล้วนะครับ ภาพจากเว็บ inomotoy.jp นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวโครงเนี่ยเป็น MS สีม่วงนะครับ ล้อเป็นแกนล้อสีเขียวนะครับ ล้อเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็โครงเนี่ยจะเป็น MS ปกตินะครับ ข้างหน้าจะเป็น N02 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ inomotoy.jp แล้วก็ Tamiya Blog มาก ๆ นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Jookkui Channel ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขวาล่างนะฮะ Jookkui Mini 4 Wheel นะครับ ฝากกดติดตามด้วยเผื่อช่องหลักบินนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตาม Subscribe ด้วยครับ โปรดติดตามตอนต่อไป